เอานกลิ่วซอนเด้อ นกตัวนี้หั่น
เอาสวัสดีกราน
เออ <coughs> ใจลูกฮะ
สวัสดี สวัสดีครับเออต้องสวัสดีแน่ล่ะเออ
บอก สวัสดีครับ
อืม
รู้จักเว้ย
บรรยายนกไปบัดนี้
ลักษณะมันบ่พัน
เออ
เออ ลักษณะนั้นก็เฮ็ดดี
อืม
เออ มีซ้อนมีหนุน นกลิ่วซอน กันได้ลิ่วก็ลิ่วหลาย
อืม
ขึ้นทำเย็ดนี่ลิ่วซะก่อนจะค่อยคุก
อืม
นกตัวนี้ราคามัน3,000
โอ้
เท่านั้นแล้วเฮ้ยสิว่าจังได๋
อืม เจ็ดขา
ฮะ
เกี้ยนคอมันนี่ไหม
โอ้เกี้ยนก็พอดีพอดีงามบ่หลายเกี้ยนบ่พัว
อืม
เออ
อืม
นกนั่น แต่รูปร่างหางคิงมันชุบเจือ
โอ้
สม3,000หากบ่ทันได้ต่อคัก
อืม
หากเอาไป สองเทื่อ
อืม
ไปเทื่อทำอิฐบ่ได้โดดใส่สามเทื่อสี่เทื่อ มันนกเขาออกซุ่มไปนะ
อืม
เนี่ยก็ไปต่ออีกว่างนางนี่ดูเลย สัตว์กันไปกันมาเลย นี่ก็เห็นพะเนียดก็ปึดเลย
อืม
ก็เลยกาบ่ได้ก็เลยบ่เฮ็ดเลยนกก็ได้เลยเศร้า
อืม
ก็เลยพ้นมา น้ำหลายแด เพราะนั่นแล้วก็เบิ่งลักษณะของมัน นกคันมันลง
อืม
มันบ่เฮ็ดแล้วดีแต่ก่อนอุ้ย เบิดมือที่มันเฮ็ด โตโกโตโตโกโตโกโก้โกโก้โกโก้ คู่เหยื่อนกตัวนี้
อืม
เพราะนั่นแล้วเจ้าที่ว่าจังได๋แล้วรูปร่างห่างจริงมันก็เบิ่งเอาแล้วก็ไปหายแล้วไปเบิ่งแนมพุ่นโลด
อืม เออ เออ
มันคือกันแล้วก็บัก3,000อันเปลี่ยนเข้านี่
โอ้ โอ้โอ้
เห็นมีซ้อนมีหนุนสู่ตัวนี้บ่ได้
นกมาได้ทางไหนหั่น
นกตัวนี้
อ่า
เอามาแต่หนองบัวแดง
โอ้
บ้านหนองบัวแดงอยู่ไสอยู่ฟากกัน แปะบ้านนั่นหนองทมพุ่นบ่
ห่วยจักแล้วเด้อ
กุดสิมพุ่นเด้ หนองบัวแดง
<laughs> จักแล้วเด้อหนองบัวแดงไสจังหวัดใดล่ะบัดนี้
เฮ้ยมัน
จังหวัดหยังบัดท่านี่
จังหวัด บ่แม่นสว่างกันสิอันนี้แหละ
สกลบ่เออวานอนสกล
วานอนนี่แหละ เออ
จังหวัดสกลโอ้มาไกลเติบ
เว้ยมาไกลเติบเด้เขามาต่ออัน บ้าน ท่ายางกุดแปรท่าสะอาดภาคเบิ่งนั่น
โอ้
มันออกนกตัวนี้ให้ มันออกพะเนียดเขา เฒ่าบัวได้ยินข่าวแล้วเราไป ไล่นกเราแล้วเราก็ขึ้นซาเล้งแล้วเราลิ้วไปโลด
โอ้
โอ้ แต่ สามแยกไปหาหนองบัวแดงก็หลายไกลเติบเด้
เออ
ฝากท่าสะอาดพุ่นนุ้ย
เออ
พุ่นข่วมแปะทางโคกแดงพุ่น
โอ้
หนุนว่าแล้วเราเอานกเราใส่แล้วนกเราเฮ็ด ตีปีกมาโลดเลย
โอ้
ทางนี้ก็เฮียกนำเขา คู่นำเขา แหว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  จับค้อนปั๊บบัดเดียวเลย
<laughs>
เราก็ได้แล้วเราก็มา เขาก็ได้ยินข่าวเท่านี้ได้ เขาก็มาไถ่
โอ้
แต่ก่อนซื้อนกตัวนั้นมา นี่ซื้อนกตัวนั้นมา พากันตัวไปเฮ็ดเป็นสีไว้ เฮาขาย <coughs> บัดนี้ล่ะ ขาย เฮาขายแล้วเรา เอานกตัวนี้มาเปลี่ยน ว่าสิมาเปลี่ยนบักหวด ห้อย บักหวดขายแล้วว่ะ โอ้ย นกเนี่ย ก็บอกก็เปลี่ยนกับตัวนี้ว่ะ ราคาของเจ้าเท่าไหร่ 3,000 เขาแล้วมาขายฝากไว้ให้มันทะบัว เขาไปนอกก็เขาที่ขาย บ่มีไผเบิ่งให้ ให้เฒ่าบัวนี่เบิ่งให้เฒ่าบัวแล้ว เราบ่มักหลายนกหลายโตหั่น ลิ่วก็ลิ่ว กุกก็กุก อาจารย์เอ้ย เหียกคือขัน มันเหียกคือกันกับนกลิ่วนี่ โต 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 มันบ่แม่น ก็มันขัน โต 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 กุก โต โต กุก กุกมันแฮงโลด มันลง เดี๋ยวนี้ยอมอยู่แล้ว มันบ่เฮ็ดคือแต่เก่าแล้ว เดี๋ยวนี้มันเบิ่งขามันก็เหลื่อม ศพมันก็เหลื่อม อุ้ย คนเอามาที่มันเหลียวเห็นมันนำกันโลดเด้
บัดนี้ บัดนี้ครับ บัด
สวัสดีครับ
หันเบิ่งกล้องได้
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม พ่อก็เฒ่าแล้ว 99 ปีแล้วครับผม หูก็บ่ค่อยได้ยิน สวัสดีครับ